น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสูตรเฉพาะผลิตจากถั่วเหลืองชั้นดี ตรา Deksomboon จะจิ้มหรือจุ่มก็อร่อยเด็ดเหมือนร้านดัง น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสูตรเฉพาะผลิตจากถั่วเหลืองชั้นดี ตรา Deksomboon เขาผลิตจากถั่วเหลืองชั้นดี ผสมผสานพริก ขิง มะนาวแท้ และคัดสรรอย่างดีจนเป็นน้ำจิ้มปรุงสำเร็จ เค็มหวานเปรี้ยวเผ็ดกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ สะดวกและอร่อยง่ายๆในขวดเดียว ใครจะจิ้มกับข้าวมันไก่ หมูกรอบ เมนูต้ม นึ่ง ทอด ย่าง ก็ไม่ติด เพราะน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวตรา Deksomboon เขาแซ่บและลงตัวสุดๆ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ตอนนี้น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสูตรเฉพาะตรา Deksomboon เขามีโปรลดพิเศษด้วยนะ ทั้งในห้างและออนไลน์ กดตะกร้าเลย